สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Entertain IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมและส่งเสริมวัฒนธรรมไทยค่ะวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสารดา เองศิรพัฒน์ค่ะวันนี้จี้มีเรื่องมาบอกเพราะว่าจี้พาคุณผู้ชมมาที่งานบวงสรวงละครพื้นบ้านนะคะของค่าย ไอ พี เอ็ม นี่เองละครเรื่องนี้คือเรื่องอุทัยเทวีค่ะและบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงกันบ้างนั้นนางเอกพระเอกเป็นใครไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ยะนะมะโอมนะมะสีอัตยาเวทาปริปัตยาจันชัยตะวันสัมเปติยาดังปุปังโอมนะมะติวารายะปรวติยะโหกตการีจปุรณะดุรานีก็โหยิงวกตุรคำปารคังดัมบราอาริอาริอารยันนอันนวยีโอมสีคเนสายะนะมะโอมนะมะสีอัตยาเวทาปริปัตยาชัดชัยตะวันสัมเวติยาธรรมรูปขอให้บารมี องค์พระศิวะเจ้าองค์พระแม่ธรณีองค์พระแม่ปรวตีองค์พระแม่รัศมีองค์แม่กายตีโอมนมติวารายะปรวตีโอมสีคเนสายะจงดลบันดาลให้กองถ่ายและนักแสดงเรื่องอุทัยเทวีให้มีแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองขอให้ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
เอมมี่อมรวรรณค่ะ
ครับชื่อชินชิตวันครับผม
ก็ละครเรื่องนี้ก็ชื่อเรื่องอุทัยเทวีนะคะ ก็รับบทเป็นอุทัยเทวีค่ะ ก็เป็นคังคกค่ะ
ครับเล่นเป็นเจ้าชายสุอ่าสุทธราชครับผม
ก็ฝากละครพื้นบ้านไว้กับคนไทยด้วยนะคะ ไม่อยากให้ลืมค่ะ เพราะว่าเมื่อเราอายุมากไปรุ่นลูกเรารุ่นหลานเรายังไงเขาก็ต้องได้ได้รู้แล้วก็ขอบพระคุณ IPM มาก ๆ ที่อย่างน้อยทำให้เอมมี่ได้เหมือนมันเป็นการเรียกว่าประวัติศาสตร์มาเพราะเกิดว่าภายภาคหน้าเนี่ยยังไงก็ต้องมีคนทำเรื่องนี้อีกแน่นอน แล้วคนก็ต้องเข้ามาดูเราเล่นไว้แล้วรู้สึกว่าเราชอบ แล้วก็ฝากละครเรื่องอุทัยเทวีด้วยนะคะ
ครับผมผมก็ขอฝากละครเรื่องอุทัยเทวีด้วยครับเพราะว่าก็เป็นละครเรื่องแรกของผมด้วยแล้วก็ถือว่าก็เป็นละครพื้นบ้านที่น่าเป็นที่น่าสนใจที่ที่เราต้องศึกษานะครับเพราะว่าอ่าบทนี้ก็คือรับบทกับพี่เอมมี่ก็ถือว่าตื่นเต้นมากยังไงก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะครับก็ขอบคุณอ่าพี่ชัยแฮกคุณมานพแล้วก็อ่าคุณแซนดี้ครับที่ให้โอกาสครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
และนี่คือภาพบรรยากาศภายในงานบวงสรวงละครเรื่องอุทัยเทวีค่ะ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมติดตามละครเรื่องอุทัยเทวีของค่าย IPM Production ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Entertain สื่อสร้างสรรค์สังคมและส่งเสริมวัฒนธรรมไทยลงไปแล้ว ฝากติดตามรายการของพวกเราได้ที่ช่องโชว์สีภาคบางกอก Channel แล้วก็ Party Channel ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการของพวกเราย้อนหลังได้ที่ YouTube พิมพ์ IPM Production Official แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้วชิรยาจันทร์ขอนแก่นถ่ายภาพ จี้สารดาเองศิรพัฒน์รายงาน ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ